สวัสดีค่ะ ก็พามาดูกิจกรรมใหม่ๆของช่องพอใจอินไทยแลนด์นะคะ อันนี้เป็นต้นองุ่นตอป่าติดตาพันธุ์ดี เราสั่งมาสี่กิ่งค่ะ เพื่อจะเอามาทดลองปลูกนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ อันนี้ลงถุงได้สี่วัน ก็ดูดีไม่มีต้นไหนที่จะเหี่ยวเฉาเลยนะคะ นี่ค่ะ พามาดูค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากปลูกก็ทดลองเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้เราใช้ถุงใสนะคะ ถุงใสอันนี้ก็นี่ค่ะ เราใช้ถุงใสเพราะว่าเราอยากเห็นรากของเขานะคะ อันนี้เป็นตอป่านะคะ ตอป่าที่ติดตาพันธุ์ดีมา แล้วมารอดูว่าตาพันธุ์ดีทั้งสี่กิ่งของเราเนี่ย จะแตกไหมนะคะ